ครับ รถคันนี้มีชื่อว่า Jeep Suzuki caribian นะครับ หรือว่า Sporty เป็นลักษณะตอนครึ่งมี roll bar สแตนเลสนะครับ มีเสาสองเสาเป็นเสาวิทยุนะครับ แล้วก็ล้อแม็กก็จะเป็น ล้อแม็กสเต็ปที่ เจ็ด นิ้วครึ่งนะครับ สิบห้า ยางก็ สามสิบ เป็นยางใหม่นะครับ เป็นยาง เอ ที ใช้ได้สำหรับ on road แล้วก็ออฟโรดทั่วๆไปครับ ส่วนช่วงล่างคันนี้นะครับ ก็ออกแบบมาเพื่อให้สมบุกสมบันไม่เทินเพลา เพื่อที่จะให้แหนบกับเพลาเนี่ยยึดกันได้แน่น แล้วก็สาแหรกก็ ใช้เปลี่ยนสาแหรก ให้ยาวขึ้นนะครับ เพราะว่าแหนบเนี่ยตัวนี้เปลี่ยนจากเดิมไปแล้ว แหนบเดิมของรถรุ่นนี้ครับ ส่วนมากนี่พอเราจอดนานๆ หรือว่าใช้ไปสักพักเนี่ยนะครับ มันจะล้า แต่ทีนี้เราจะใช้การยกตัวถัง สองนิ้ว แล้วก็เปลี่ยนหูตรงเตงเป็นระดับหูตรงเตงสามน็อต หรือว่ายกได้สองระดับระดับสามนิ้วครับ ที่เราเห็นอยู่ด้านท้ายนะครับ ที่สีเหลืองๆก็จะเป็นโช้ค แคสตัวใหม่นะครับ แล้วก็ตับแหนบนี้เปลี่ยนทั้งสี่ตับทั้งหน้าหลัง นะครับ เราก็จะไปดูเครื่องยนต์กันสักหน่อยครับ เครื่องยนต์ ครับ ที่พิเศษไปกว่านั้นก็คือเครื่องยนต์เครื่องนี้นะครับ เป็นเครื่อง Nissan แอล ดี สองศูนย์ เป็นเครื่องดีเซล ไม่ใช่ไม่ได้ใช้เบนซินนะครับ ไม่ได้ใช้ เครื่องยนต์ที่ใช้แก๊ส แอล พี จี หรือว่า เอ็น จี วี แต่อย่างใด เรามาใช้ดีเซล แล้วก็ห้องเกียร์ก็จะเป็นห้องเกียร์ของนิสสัน เสริมด้วยเกียร์เดิมของ ของจี๊ปนะครับ เป็นเกียร์แปะ เป็นเกียร์โฟร์วิน เราต้องการให้ ให้ได้คลัตช์ที่ เก้า นิ้ว แล้วก็ประหยัดน้ำมันเราวิ่ง on road หรือว่าหลังถนนทั่วๆไป ถ้าว่าที่ใช้อยู่ก็ประมาณ สิบสองถึงสิบสาม โลนะครับ กิโลต่อลิตร ถือว่าประหยัดมากทีเดียวครับ ระบบภายในข้างในคันนี้นะครับ ขอบรรยายต่อไปก็คือจะเป็นพวงมาลัย power ของโรงงาน ซึ่งเป็นปี เก้าแปด แล้วแล้วนะครับ แล้วก็เบาะนี่ก็จะเป็นเบาะของโตโยต้ารถเก๋งนะครับ ให้ระดับ ความชันของเข่าที่พอดิบพอดี ส่วนแอร์นี้ไม่ต้องห่วงนะครับ แอร์นี้เย็นฉ่ำ เนื่องจากว่าเราใช้ การระบายความร้อนของแผงคอนเดนเซอร์เนี่ย เอาไปไว้ใต้ท้องซึ่งเป็นตำแหน่งที่สูงสุดนะครับ เพื่อที่จะ หลบหลีก สิ่งกีดขวางพวกไม้ต่างๆ แล้วก็ใช้แผงลามิเนต parallel ซึ่งเป็นแผงแอร์รุ่นใหม่นะครับใช้น้ำยาแต่น้อยแรงดันน้ำยาแอร์ด้าน high อยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบปอนด์ต่อตารางนิ้วเองนะครับกินกำลังเครื่องน้อยแล้วก็ความเย็นก็เย็นจัด นะครับเย็นสม่ำเสมอ ไม่มีปัญหาเวลาเราขับระบบเกียร์ four wheel drive นานๆส่วนมากรถที่ว่าใช้เกียร์ four wheel drive นานๆเนี่ยนะครับแล้วก็เดินเกียร์ four wheel ช้าๆในป่านานๆเนี่ยมันจะมีปัญหาเรื่องแอร์แต่อันนี้ ยกทิ้งไปได้เลยครับปัญหานี้ไม่มีในรถคันนี้ครับ ครับรถคันนี้ขายอยู่ที่ ราคา สองแสนสามหมื่นห้าพัน ครับราคาต่อรองกันได้ดูรถได้ที่จังหวัดตรังนะครับติดต่อคุณไพศิลป์ชีถนอมครับเบอร์โทรศัพท์ที่ออฟฟิศก็ ศูนย์ เจ็ด ห้า สอง สอง ห้า ศูนย์ เก้า แปด ครับเบอร์ส่วนตัวก็ ศูนย์ แปด เก้า สี่ เจ็ด สี่ สอง เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ครับคุยง่ายครับ แกเป็นคนที่คุยง่าย ต่อรองกันได้ต่อลึกได้ต่อตื้นได้ไม่มีปัญหาครับ ครับการันตีได้เลยนะครับ รถคันนี้ผ่านการใช้งานจริงวิ่งทดสอบจริงๆเพื่อหาจุด บกพร่องนะครับแล้วก็อุปกรณ์อะไรต่างๆที่ผ่านการใช้งานที่ไม่ดีแล้วก็เปลี่ยนออกนะครับการใช้งานจริงๆมันจะเป็นเครื่องการันตีนะครับประกันได้ว่าจุดอะไรที่ควรจะ ซ่อมหรือว่าจุดอะไรที่ควรจะเปลี่ยนแล้วก็ทำให้เรียบร้อยครับรับรองครับคุณใช้งานได้จริงๆครับ ไม่ต้องซ่อมครับถ้าจะเก็บก็ขึ้นอยู่ที่คุณจะเสริมโน่นเสริมนี่แค่นั้นเองครับขอบคุณนะครับและสวัสดีครับ